เอาล่ะช่วงนี้ก็จะฝากด้วยนะคะช่วงนี้ ขอไปด้านโน้นก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เองหรือเปล่า เรามีตากล้องตากล้องเราก็ปืนใหญ่ตากล้องไม่อยากถ่ายตากล้องบอกว่าตากล้องจะไม่ตัดตรงที่เชียร์ปืนใหญ่ไปออก
ถ่ายดีๆนะครับถ่ายดีๆครับมือสั่นระวังภาพไม่สวยนะฮะ
ผมเหงื่อแตกเลยทีเดียว เหงื่อแตกเลยอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็คงใกล้ถึงเวลาแล้วแล้วกันแน่นอน
นี่ใส่ลังมาเลย
เดี๋ยวหาให้เอาป่ะ มันกั้นได้เฉพาะด้านนี้ดิโทษครับกั้นได้เฉพาะด้านนี้ด้านหน้ากั้นไม่ได้ กั้นได้เฉพาะด้าน